สวัสดีค่ะเพื่อนๆใน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอโทษขออภัยที่มาช้าหน่อยนะคะพอดีทำธุระหลายอย่างนะคะ ขอฝากอ่านคำเตือนก่อนนะคะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปเดียวนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองตัวล่างที่ หลักหน่วยล่างของเราที่เคยเข้านะคะแล้วก็เอาหลักสิบตัวที่พี่ช้างลืมเอาลงงวดที่แล้วนะคะ อาจจะเป็นหลักหน่วยล่างสูตรอันนี้นะคะแล้วก็หลักสิบก็จะเอาสูตรที่เคยเข้านั้นนะคะก็เอามาใส่นะคะเพราะว่าที่เราจับคู่นี้เราจับคู่ไม่ถูกนะคะท่านผู้ชมก็มีขอมาบ้างว่า อ่าอะไรนะสองตัว ล่างโต๊ดแต่เขาไปขึ้นบนนะคะนั่นเขาก็ถามมาเดี๋ยวจะลงให้นะคะท่านผู้ชมนะ มาก่อนอื่นขอ อ่าอย่างนี้ก่อนมาเรามาคำนวณกันเลยค่ะ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็สามมาบวกกันสองครั้งก็เป็นหกใช่ไหมคะเอาหก หกมาบวกสี่ก็เป็นศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเอาศูนย์มานะศูนย์หนึ่งสองอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นหลักสิบล่างสองสูตรชนกันนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็จะได้ประหยัดนิดหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเขาออกตัวชนนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสี่บวกสามก็เป็นเจ็ดนะคะอันนี้เก้าบวกกันสามครั้งก็เป็นเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดก็เป็นเอาลงท้ายเลขสี่นะท่านผู้ชมเอาสี่มาวางนะสี่มาบวกเจ็ดก็เป็นหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เอาหนึ่งบวกห้าก็เป็นหกอย่างนี้นะคะ ก็ชนกันที่เลขหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ามีตัวเดียวเราก็เอามาวางก่อนนะคะหลักสิบล่าง ส่วนหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อ่า หลักแสนเลขหน้าขอหนึ่งนะคะแล้วก็เอาเจ็ดมาบวกกันเจ็ดมาบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะคะบวกหนึ่งก็เป็นสิบสองเอาสองมาวางแล้วเพิ่มสองแต้มนะคะเป็นแบบนี้นะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะคะเรามาจับคู่กันค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขสี่ทำไมไปวางเป็นเลขห้านะ <laughs> โอ้ย ตาลายไม่ทันกินข้าวไม่ทันทานข้าวเลยท่านผู้ชมก็รีบต้องมาลงคลิปนะ จะเป็น สี่สองนะคะ ไอ้หนึ่งสองนะคะหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสี่นะคะมีสองคู่เองนะคะงวดนี้ถ้าเขาชนกันแค่คู่เดียวเราก็จับคู่ได้น้อยลงนะคะ ก็เข้าที่คู่นี้ บางทีเข้าอยู่แต่เราอาจจะวางคู่ไม่ถูกคู่นะคะท่านผู้ชม มา พี่ช้างก็กลัวอย่างเดียวกลัวแบบว่าวางไม่ถูกคู่นั่นแหละค่ะ อันนี้น่าจะถูกแล้วค่ะงวดนี้นะคะ มาดูคลิปงวดที่สองกันนะคะ จะเป็นอันเลขห้านะคะ เลขห้าบวกเลขเจ็ดนะคะ ก็เป็นสิบสองนะคะท่านผู้ชม สองมาบวกเก้าก็เป็นเลขหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ อ่า ก็มาด้านล่างนี้นะ ก็เป็นเลขห้า ห้าบวกเจ็ดก็เป็นสองนะคะ สอง นี่บวกกันสามครั้งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้านะคะท่านผู้ชม เอาเก้ามาวางกันนะคะ เก้าบวกเจ็ดนะคะ ก็เป็นสิบหกนะ หกแล้วก็เป็นหนึ่งอย่างนี้นะคะ เอา ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม <laughs> สงสัยหิวเข้าเกินไปละ ดูดิ มาบวกทำไมตรงนี้ <laughs> มันเขาไอ้ต้องบวกสี่แต้มไงคะท่านผู้ชม นี่ อ่า สองครั้งนะคะ เป็นแบบนี้ท่านผู้ชมกลับขอโทษขออภัย เดี๋ยวพี่ช้างจะเป็นตัวนี้นะ อ่า ต้องบวกสี่แต้มนะคะ อ่า บวกสี่แต้มแบบนี้นะ ก็เป็นแปดค่ะท่านผู้ชม แปดนะคะ เป็นเลขแปด อ่า เลขเก้า เลขศูนย์อย่างนี้นะคะ อืม ก็ อ่า เป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ชนกันที่ เนี่ย ต้องบวกหลักแสนสองครั้งก็บวกสี่แต้มนะคะ เหมือนเหมือนตัวนี้นะคะ ก็ชนกันที่เลขเก้านี้นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นได้แค่ตัวเดียวนะคะ อ่ะ มาดูหลักหน่วยกันค่ะ อ่ะ หลักหน่วยจะเป็นตัวนี้นะคะ บวกห้าห้า บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เอาหนึ่งมาวางแล้วก็สามแบบนี้นะคะ อ่ะ หลักหน่วย ก็เป็นหนึ่งกับสาม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะ เรามาจับคู่ ก็จะเป็นเก้า เก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็เก้าสามนะคะ อ่ะ เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ถ้าเขามาแค่นี้ก็เราปังกันทุกท่านแหละค่ะ เฮ้ย เนี่ยเอาแฮมแล้ว เอาแฮมแล้ว อืม ถ้ามากันแค่สองคู่นี้เราก็ เราก็ปังกันทุกๆท่านที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ มาเรามาดูงวดต่อไปนะคะท่านผู้ชม หนึ่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นสองใช่ไหมคะ สองบวกสี่นะ อ่ะ สองบวกสี่ก็เป็นหกค่ะ เอาหกมาวางนะ หกเจ็ดนะ หกเจ็ดแปดอย่างนี้นะคะ มาดูหลักหน่วยค่ะ ห้านะ บวกสองก็เป็นหกนะคะท่านผู้ชม อ่านี่ก็ยังเป็นหกนะเอาหกมาวางค่ะ หก หกแล้วก็บวกเจ็ดแต้มใช่ไหมคะ อ่า หกนะคะบวกบวกเจ็ดแต้มนะคะบวกเจ็ดแต้มก็เป็นสามนะคะท่านผู้ชมสามแล้วก็เป็นแปดอย่างนี้นะคะงวดนี้ชนกันที่สองตัวนะท่านผู้ชม เนี่ยชนกันสองตัว เราก็เอาตัว มาดูงวดที่ หลักหน่วยกันนะคะ หลักหน่วยก็จะเป็นห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนะ หกบวกหกก็เป็นสิบสองค่ะท่านผู้ชมเอาสองมาวางค่ะ สองบวกสามแต้มก็เป็นห้าอย่างนี้เอ้ยใช่หรือเปล่า เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะคะ บวกแบบนี้นะหลักหน่วยของเราเห็นไหมคะบวกตามแบบนี้ ก็นี่ก็ถูกแล้วนะมันมาจับคู่ค่ะ จับคู่งวดนี้จะมีสี่คู่นะคะหก หกสาม หกห้านะคะ หกห้า แล้วก็จะเป็นแปด สาม แปดห้านะคะ อีกแป๊บนะจะให้ดูนะคะท่านผู้ชม อ่ะ จะได้สี่คู่นะถ้าเขาชนกันที่สองตัวนะคะท่านผู้ชม อืมเป็นประมาณนี้นะ ก็คู่นี้นะ มาเรามาดูกันงวดหน้านี้นะงวดหน้างวดที่จะมานี้นะท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชม มาเรามาคำนวณต่องวดหน้านี้นะห้าบวกหกก็เป็นหนึ่งนะอันนี้บวกกันสามครั้งก็เป็นหนึ่งก็เป็นสอง งวดนี้รู้สึกว่าเขาไม่ชนกันละท่านผู้ชมเอ้ยเอายังไงดี สองบวกเจ็ดก็เป็นเก้านะคะ อ่า เก้าก็สี่ไม่ชนกันเลยท่านผู้ชมเอายังไงดีเดี๋ยวเรามาดูหลักหน่วยก่อน ถ้าสมมติว่าไม่ชนกันที่พี่ช้างลงไปที่หลักสิบโดดๆนั้นก็มีนะท่านผู้ชม หลักสิบล่างเดี๋ยวพี่ช้างให้ดูแป๊บนึงนะ มาเรามาคำนวณหลักหน่วยก่อนเดี๋ยวพี่ช้างให้ดูนะคะ ให้ดู หลักหน่วยของเราจะเป็น สามบวกห้าก็เป็นแปดนะแปดบวก ห้าก็เป็นสิบสามเอาสามมาวางค่ะ สามบวกสองแต้มก็เป็นห้านะคะ อ่ะก็ยังเหมือนเดิมนี่นะ ยังเหมือนเดิม อ่าถ้าสมมติว่าอันนี้เขาไม่ชนกันนี่หลักหลักสิบที่พี่ช้างลงไป หลักสิบสูตรนี้นะที่ลงไป เราก็เอามาเทียบชนกับสูตรนี้มา เทียบชนกับสูตรนี้ อ่าจะจะมีสองกับสี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มีสองมีสองมีสี่อันนี้จะเป็นหลักสิบล่างนะคะ หลักสิบล่างแต่เขามาทั้งสองตัวเลยนะคะ สูตรนี้ อ่าเผื่อๆไอในนี้อาจจะมีในนี้อาจจะมีสองตัวล่างทั้งหมดเลยก็น่าจะเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชม อ่าอ่าสองกับสี่เราก็เอาสองกับสี่เนี่ยมาลองมาจับคู่ดูนะเพราะว่าอันนี้เขาไม่ตรงกันใช่ไหมคะเราก็เอาแค่สองกับสี่ อืมอย่างนี้นะคะมา เราลองมาจับคู่ดูค่ะ อ่ะเอาเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะส่วนสองตัวนี้อันนี้พี่ช้างก็ลองเอาอันนี้มาจับคู่กันนะเผื่อๆเขากลัวเขามาสองตัวแบบนี้อยู่ในคลิปเดียวกันเห็นไหมคะเวลาเวลาเขามาเขาก็มาสองตัวเหมือนกันนะท่านผู้ชมหรือหนึ่งสี่เอาไปจับด้วยก็แล้วแต่นะหนึ่งสี่เอาไปจับด้วยก็แล้วแต่อ่ะก็มีประมาณนี้หรือว่าหนึ่งสองนะคะหนึ่งสองลองไปจับด้วยก็แล้วแต่นะเพราะว่าเขาจะเส้นปีใช่ไหมคะเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะออกเอ่อแบบนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะเราก็ลองเพิ่มเข้าไป อ่ะหาว่าชอบก็เอานะคะแต่นี้ต้องกลับนิดนึงนะคะ กลับนิดหนึ่งส่วนนี้ก็แล้วแต่ท่านนะอยากจะกลับก็กลับไปเลยนะคะเพราะว่าเราก็เอาตามสูตรเท่านั้นนะคะมีประมาณนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกัน หลักหน่วยบนชนกันหรือว่าร้อยบนชนกันก็แล้วกันนะคะขอให้โชคดีกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ